พบกับ C You a i วันนี้นะครับผมเราจะมาสอบถามความคิดเห็นของพนักงาน PC OPPO นะครับที่วันนี้เขาได้เครื่องสวัสดิการนะครับผมเป็นรุ่น OPPO Reno 4 นะครับ ให้พนักงานใช้ทุกคนนะครับเขาจะรู้สึกยังไงบ้างนะ สวยไปดูดีกว่า เป็นไงบ้างครับผมได้เครื่อง Reno ใช่ไหม Reno 4 เนาะ
ใช่ ครับ
สวยไหม
ก็สวย สวยครับ
<laughs> มันมีอะไรดีบ้างอ่ะ
ก็โทรศัพท์ก็ดีครับสเปคดีทุกอย่างแต่ ไม่ดีอย่างเดียว
อะไร
ไม่มีตังค์จ่าย
โอ้ย <laughs> เขาให้ผ่อนไม่ใช่หรอ
ใช่
โอ้ก็นั่นแหละก็จะได้ไม่หนักเราไง ก็ดีแล้ว แต่ แว่วๆมาว่ารุ่นนี้น่ะมันโทรได้จริงๆหรอ
โทรไม่ได้
เอาโทรไม่ได้หรอ
ใช่ครับ
อ๋อไม่มีซิมใช่ไหม
ใช่ไม่มีเน็ต
อ๋อไม่มีเน็ตก็เลยโทรไม่ได้ <laughs> เอาทำหน้าดีใจให้ดูหน่อยสิ <laughs> จริงใจมาก